G.SANDSANG
สวัสดีค่ะพบกับอ้อจีซังค่ะ วันนี้นะคะอ้อมีข่าวดีมาบอกให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ ก็คือข่าวดีเรื่องแรกนะคะ ก็คือเราได้ทำการเปิด ไอ จี หลักของช่องเราแล้วค่ะ ข่าวดีที่สองนะคะก็คือเรานะคะจะจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ โดยมีชื่อว่าพี่ๆมีหนังสือมาส่งต่อให้น้องๆค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามและเข้าร่วมเล่นกิจกรรมได้ที่ ไอ จี หลักของช่องเราเลยนะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube Channel เราเลยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามและเล่นเกมกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel G.SANDSANG ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปรีวิวคำถามสอบสัมภาษณ์ของทรายนะคะ เป็นคำถามที่ทรายเจอที่สัมภาษณ์ของมศวนะคะ ของคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ วิชาเอกการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ เป็นเอกคู่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นเอกเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ เอกนี้นะคะเป็นการเรียนที่เรียนเกี่ยวกับการนำความรู้ต่างๆนะคะนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชนโดยการพัฒนาด้านการศึกษาใช่ประมาณนี้นะ แล้วก็เอกคู่คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าเอกไหน คณิต เอกวิทย์ไทยสังคมอังกฤษ คอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถเลือกอีกเอกหนึ่งได้นะคะ ซึ่งจบมานะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอะจะทำอาชีพเป็นครูที่แบบสอนในด้านเอกคู่ที่สองไหม หรือว่าจะด้านแบบเกี่ยวกับครูนักพัฒนาชุมชนต่างไหม เป็นเอกทางเลือกใหม่นะคะ เหมาะสมกับคนที่แบบสองจิตสองใจว่าเราอะไม่ได้ลังเลนะ แต่เราอะสนใจในเอกนี้ เพราะว่าเอาจริงๆ คือเราโดนป้ายยา เราไป open house แล้วเราไปอ่านแล้วแบบเกี่ยวกับด้านการศึกษาอะไรต่างๆ แล้วเราแบบฉันชอบ แล้วก็วันนั้นก็เลยเดินไปคุยกับพี่ว่าพี่คะหนูจะเข้าเอกนี้อะไรเงี้ย เอาให้ได้ แล้ว port ก็เลยแบบโอเค ก็น่าจะรู้แล้วว่าเรามารีวิวคือเป็นคำถามของรอบ portfolio เอกนี้รับจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คน แต่ว่ารอบแรกรับไปแล้ว สิบ คนนะคะ แล้วอยากจะบอกว่ามันเป็นการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีการยื่น port เหมือนกัน เราก็ไปสอบที่มหาวิทยาลัยเลย แต่อันนี้เป็นการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ แล้วก็ อยากจะบอกว่าเหมือนสอบสัมภาษณ์คนแรกด้วย ใช่ ถ้าอยากรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปที่มีชื่อว่ากว่าจะมีที่เรียนนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ ใช่ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ไทม์ไลน์ตั้งแต่ยื่น port ประกาศผลรอบสอบสัมภาษณ์ประกาศผลอะไรเงี้ย ทุกทุกอย่าง คือเราอัดไว้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนไปดูในคลิปนี้เลย ขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าติดใช่ไหมเราก็ถามรุ่นพี่เลยแบบปีที่แล้วว่าพี่คะพี่เจอคำถามอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยพี่เขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็เตรียมซ้อมสอบสัมภาษณ์กับคุณแม่นะคะซึ่งเคยเคยเป็นฝ่ายบุคคลแล้วรับพนักงานเข้าบริษัทอะไรต่างๆแบบมีประสบการณ์ด้านการสัมภาษณ์คนอะไรเงี้ยก็เลยคุณแม่สอบสัมภาษณ์ซึ่งคำถามแบบยากมากนะคะแล้วก็มีรุ่นพี่ของเอกเรานี่แหละซ้อมสอบสัมภาษณ์ให้คือพี่เขาแบบไหนใครติดสอบสัมภาษณ์เข้ากลุ่มนี้มาเลยสอบสัมภาษณ์จริงจังไม่มีการแบบสวัสดีครับน้องไม่เข้ากดเข้าซูมปุ๊บคือซ้อมเลยทุกอย่างอะไร คำถามแรกนะคะอาจารย์ก็บอกว่าแนะนำตัวหน่อยก็อาจารย์ให้เราอธิบาย port มาหน่อยว่า portfolio ของเราเนี่ยมีผลงานอะไรมาบ้างทำผลงานอะไรกิจกรรมอะไรอะไรเป็นช่วงที่อาจารย์ให้เราขายตัวเองคนเอางี้ขึ้นก่อนอย่าหาทำนะคะเราไม่ได้เตรียม portfolio เราคิดว่าสอบสัมภาษณ์ออนไลน์อาจารย์ไม่น่าจะแบบดู port มั้งแต่อาจารย์บอกว่าให้เปิด portfolio เราก็เลยบอกว่าอาจารย์คะงั้นหนูขอแชร์หน้าจอได้ไหมคะอย่างเงี้ยอาจารย์อ๋อได้ได้ได้ลูกหนูทำเป็นใช่ไหมแชร์เลยเลยทำการแบบเปิดหน้า portfolio ในไฟล์ให้ดูหน้านี้นะคะหนูทำกิจกรรมอันนี้หนูเคยทำอันนี้มาค่ะอะไรเงี้ยก็รีวิวตัวเองแล้วก็แนะนำตัวความสำคัญของการแนะนำตัวคือเราคิดอยู่เสมอว่าจะทำยังไงให้อาจารย์จำเราได้ก็แนะนำตัวไปสวัสดีค่ะชื่อทรายค่ะสุธิการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราพยายามที่จะพูดชื่อเล่นก่อนให้อาจารย์จำเพราะว่ามันสั้นที่สุดอาจารย์จำเราได้จากชื่อเล่นแต่อาจารย์ท่องมาแล้วว่าฉันชื่อสุธิการเราพยายาม present ชื่อเล่นไปอาจารย์ก็ยังเรียกชื่อจริงแต่ว่าก็ยังดีที่อาจารย์จำได้และข้อดีของการสอบสัมภาษณ์คนแรกคืออาจารย์จะจำเราได้ ก่อนคนอื่นเลยเพราะว่าเราเป็นคนแรกอาจารย์ก็แบบ ใจดี อาจารย์นะคะมีทั้งหมดสามท่านนะคะจบไปที่การแนะนำตัวนะคะแล้วก็ก็ต่อมานะคะอาจารย์ขอถามหน่อยทำไมถึงอยากเรียนครูแล้วทำไมถึงครูมศวก็แบบตอบไปว่าเพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของหนูตั้งแต่เด็กเลยหนูก็เลยทำการพิสูจน์ค้นหาตัวเองว่าเราเหมาะกับอาชีพนี้เหมาะกับการเป็นครูจริงๆหรือเปล่าเราก็พยายาม present ก็สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจคือจากการที่แบบเวลาที่มีเพื่อนไม่เข้าใจนะคะตรงไหนมาถามหนูแล้วหนูได้สอนเขาได้อธิบายให้เขาฟังแล้วเขาเกิดองค์ความรู้เขาเกิดความเข้าใจแล้วทำให้เขาแบบนำความรู้จากที่เราสอนเนี่ยไปใช้ได้จริงคือเราก็พูดไปว่าทำให้หนูมีแรงบันดาลใจมากๆค่ะอาจารย์อะไรอย่างนี้ ความสำคัญก็คือบุคลิก คำพูดคำจาเนาะแล้วก็กริยาท่าทางอะไรเงี้ยการเรียบเรียงคำพูดอะไรเงี้ยสำคัญมากๆในการสอบสัมภาษณ์นะคะทุกคนต่อมานะคะทำไมต้องเป็นครูมศวใช่ไหมคำนี้คือเราจำขึ้นใจมาโดยตลอดคือคำว่าเรียนครูที่ไหนไม่ภูมิใจเท่ามศว บอกอาจารย์ไปว่าพอหนูได้ยินคำนี้แล้วหนูรู้สึกว่าศรัทธากับที่นี่มากว่าเราเราคร่าวๆก่อนว่าเราเคยเข้าค่ายครูที่นี่แต่ว่าเราอะได้เข้าออนไลน์แล้วเราได้ยินคำนี้มาบ่อยมากเราเราก็บอกไปว่าเราเชื่อมั่นว่ามศวจะทำให้เราเป็นครูที่ดีได้อะไรประมาณนี้อย่างนึงคือเราก็บอกว่าเราไป open house มาแล้วเราก็ค้นหาว่าแบบนี่เหมาะกับเราจริงไหมเรารู้สึกว่าที่นี่แหละคือที่ของเราแล้วก็บอกอาจารย์ไปอาจารย์ก็แบบอืมดีดีดีอะไรเงี้ยคำถามต่อมานะคะ อาจารย์ถามว่าถ้าเรามีความรู้นะเท่านี้นะตอนนี้ปัจจุบันนี้เลย เราจะนำความรู้เราอะไปพัฒนาตัวเองยังไงในอนาคตอะไรเงี้ยก็เลยตอบไปว่า ถ้าหนูมีความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ความรู้ที่หนูมีนะตอนนี้คือพูดด้วยนะว่าเราถนัดด้านอะไรอะไรแล้วก็พูดแบบ หนูมีความรู้ทางด้านนี้ด้านนี้ แล้วหนูคิดว่าหนูอยากจะพัฒนาด้านนี้ของตนเอง แล้วหนูก็เชื่อว่าถ้าหนูมีโอกาสได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหนูเชื่อว่าคณะอาจารย์แล้วก็บุคลากรทุกท่านเนี่ยจะทำให้หนูได้พัฒนาณจุดๆนี้ของหนูจริงๆแล้วก็เชื่อว่าจะได้มากกว่านี้ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอบไป ประมาณนั้นนะคะทุกคน แล้วอาจารย์ก็ถามมาอีกว่า แล้วครูทั่วไปที่เรารู้จักกับครูนักพัฒนาคิดว่าแตกต่างกันไหมแตกต่างกันยังไงไหนเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยสิเดี๋ยวเอาละมันเป็นคำถามด้านเชิงความคิด ซึ่งเราสอบสัมภาษณ์กับคุณแม่มา คุณแม่บอกว่า ถ้ามันเป็นคำถามเชิงแบบคิดเราอะเราต้องมีภาพในหัวเสมอ การตอบคำถามพยายามยกตัวอย่างให้อาจารย์เห็นภาพทำให้อาจารย์รู้ว่าเรามีภาพในหัว เราเรามีการจัดลำดับความคิดอะไรประมาณนี้ เราก็บอกเอ้ยแตกต่างกันค่ะก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การสอนทั่วไปกับการสอนชุมชน ความแตกต่างคือข้อจำกัดที่มันจะแตกต่างกัน อย่างเช่น โรงเรียนทั่วไปเขาใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรเจคเตอร์ในการสอน แต่ว่าโรงเรียนที่แบบในชุมชนเขาอาจจะมีข้อจำกัดอย่างเช่น ไม่มีไฟฟ้าบ้าง น้ำไม่พอเลยอย่างเงี้ย เราต้องหาสื่อการสอนที่เหมาะกับชุมชนนั้นๆอะไรเงี้ย เราก็ตอบไปประมาณนี้เอาจริงๆ คือเรายังไม่เรียนไงแล้วเรายังไม่รู้ แต่ว่าในความคิดเราเราคิดอย่างนี้เราก็เลยตอบไป ต่อมานะคะ อาจารย์ก็ถามว่าเอออายุเท่าไหร่แล้วเราสิบแปดปีแล้วอะไรประมาณนี้ อาจารย์ก็ถามต่ออีกว่า แล้วอายุประมาณสิบเจ็ดปีสิบแปดปีเนี่ยมีอะไรที่แบบเราภูมิใจที่สุดไหมเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยเฮ้ยณตอนนั้นอะคือเราสอบสัมภาษณ์เพื่อเราจะเรียนที่นี่ก็เลยพูดไปว่าภูมิใจที่สุดในชีวิตคือการที่หนูมีชื่อสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและคณะศึกษาศาสตร์ค่ะอาจารย์ถามว่าแต่เรายังไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เราภูมิใจแล้วหรออะไรประมาณนี้เราก็บอกว่าเราภูมิใจเพราะว่า port ที่เราส่งไปอาจารย์ได้พิจารณาผ่านมาแล้วแล้วซึ่ง port ของเราเนี่ยเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับมันแรกหนูไม่คาดหวังด้วยซ้ำว่าหนูจะติดแต่ว่าพอติดแล้วหนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่แบบเอ็นดูหนูแต่ว่าหนูจะภูมิใจมากกว่านี้ถ้าอาจารย์แบบรับหนูเข้ามาเป็นนิสิตที่มศวหนูจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังค่ะแล้วก็ตอบประมาณนี้ไปอาจารย์ก็แบบแซวกลับมาว่าแบบ แม่เราอ่อนเขาคะแนนเก่งนะเนี่ยเราก็อยาก <laughs> นิดหน่อยค่ะอาจารย์หนูอยากเรียนที่นี่จริงๆหวังว่าอาจารย์จะเห็นความตั้งใจของหนูก็ตอกย้ำกลับไปอะไรอาจารย์ก็แบบยิ้มกรุ้มกริ่มหัวเราะกันแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะจะหมดแล้วหรือเปล่าอาจารย์ยังถามอีกนะคะทุกคนอาจารย์ถามอีกว่าอันนี้มันเป็นรอบเด็กดีมีที่เรียนไหนเล่าให้อาจารย์ฟังซิเราเป็นเด็กดียังไงทำกิจกรรมอะไรมาทำไมอาจารย์ต้องรับเราอะไรเงี้ยเหมือนอาจารย์อยากให้เราขายตัวเองอีกทำไม่เต็มที่วะคือตอนนั้นเฟลนะตอนนั้นรู้สึกเฟลมากว่าเหมือนตัวเองทำไม่เต็มที่อาจารย์ก็เลยถามมาอีกก็ตอบไปให้อาจารย์แบบเห็นความตั้งใจของเราจริงๆแล้วเราพูดบ่อยมากว่า อยากให้อาจารย์แบบเห็นความตั้งใจเราอะไรอย่างเงี้ยอืมที่คำถามสุดท้ายนะคะ อาจารย์บอกว่าเนี่ยแนะนำหน่อยสิว่าถ้าอาจารย์แบบไปเที่ยวชัยภูมิ คือเราแนะนำตัวไปแล้วว่าเราอยู่ชัยภูมิ อาจารย์จำได้ อาจารย์เนี่ยไปชัยภูมิเนี่ยแนะนำหน่อย อาจารย์จะไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย เราก็บอกไปก็สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมินะคะ
ทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็จะเป็นน้ำตกตาดโตนนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือมันไม่ใช่ฤดูกาลของดอกกระเจียวนะคะอาจารย์
ก็เลยอยากจะเชิญเชิญอาจารย์ มีประเพณีหนึ่งที่อยากให้เชิญอาจารย์มาดูก็คือประเพณีแห่นาคโหด เราก็ถามว่าอาจารย์เคยดูไหมคะ เป็นการถามว่าแบบ entertain อาจารย์อะแต่เราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราถามอาจารย์ไปทำไมเหมือนกันเรารู้จักไหมคะอะไรเงี้ย อาจารย์ก็แบบ ส่ายหัวแล้วเป็นประเพณีที่สนุกมากค่ะ อยากจะเชิญชวนอาจารย์มาดู แล้วก็ก่อนจะกลับนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนอาจารย์ไปกินของขึ้นชื่อจังหวัดชัยภูมิก็คือหม่ำค่ะ อาจารย์ขึ้นชื่อมากนะคะ เออ อาจารย์ก็แบบขำกันแบบปากเลยอะไรเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยก็ขายขำอาจารย์จำได้มั้งคำถามก็หมดเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยเป็น อี พี หนึ่ง เราอาจจะมี อี พี ต่อๆไปเชิญเพื่อนๆคนอื่นๆมารีวิวด้วยนะคะ อาจจะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์แชร์ให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะคะ เผื่อว่าจะได้แบบสะสมแต้มบุญให้ตัวเองเนาะอะไรประมาณนี้นะเราอาจจะเชิญชวนเพื่อนในเดียวกันมารีวิวคำถามสัมภาษณ์เพราะว่าเราไปถามเพื่อนๆมาแล้ว เจอคำถามไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวพอร์ตนะคะ ทุกคนต้องรอชมก่อนเนาะติดตามกันไปนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนคนไหนนะคะ มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะ ว่าแบบมีคำถามเกี่ยวกับช่องเราไหมหรือว่าแบบมีคอนเทนต์ที่จะมานำเสนออยากเห็นเราทำอะไร หรือว่าแบบมีคำถามเกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์ก็คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบว่าใครที่แบบไม่กล้าเมนต์หรืออะไรเงี้ยมีคำถามส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ทักมาถามได้ใน Instagram ของพวกเรานะคะทุกคนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์ด้วยนะคะ